สปอยอนิเมะ สวรรค์ประทานพร EP 12 ณ ศาลเจ้าเกาลัดของเซี่ยเหลียน ระหว่างที่เซี่ยเหลียนกำลังเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำอาหารเลี้ยงซานหลาง เซี่ยเหลียนก็แซวเรียกฉายาพิรุณโลหิตหาบุปผาของซานหลาง ซานหลางเลยเรียกเซี่ยเหลียนว่าองค์รัชทายาท ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ซานหลางเรียกเซี่ยเหลียนแบบนี้ทำให้เซี่ยเหลียนรู้สึกแปลกๆไม่เหมือนกับตอนที่ถูกคนอื่นเรียก ซานหลางเลยสงสัยว่าต่างกันตรงไหนหรอ เซี่ยเหลียนเลยบอกว่าฟังดูล้ำค่าเป็นพิเศษ ก่อนที่เซี่ยเหลียนจะเปลี่ยนมาคุยเรื่องของซานหลางบ้าง โดยการถามว่าเป็นซานหลางใช่ไหมที่ปลอมเป็นเจ้าบ่าวมาลักพาตัวเซี่ยเหลียนตอนที่อยู่บนเขาอยู่จินใน EP ที่ 1 ซานหลางก็บอกว่าข้าไม่ได้ปลอมตัวเป็นเจ้าบ่าวนะ เซี่ยเหลียนจึงสงสัยว่าทำไมซานหลางถึงไปที่เขาอยู่จิน ซานหลางเลยให้เซี่ยเหลียนเลือกจากเหตุผล2ข้อ ข้อแรกข้าไปเพื่อท่าน ข้อ 2ข้าคงว่างมาก ซึ่งเซี่ยเหลียนก็ตัดสินใจเลือกไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่าซานหลางจะมีเวลาว่างมากจริงๆ เซี่ยเหลียนบอกว่าซานหลางเป็นราชาปีศาจที่ไม่เหมือนกับที่เขาล่ำลือกัน ซานหลางเลยสงสัยว่าเซี่ยเหลียนรู้ได้ยังไงว่าตนเองคือพิรุณโลหิตหาบุปผา เซี่ยเหลียนเล่าว่าแม้ว่าจะลองทุกวิธีในการทดสอบ แต่กลับไม่พบพิรุธใดเลย จึงคิดว่าซานหลางต้องเป็นผีระดับ 4 ที่เป็นมหันตภัยแน่ แถมซานหลางยังสวมชุดแดง มีความรอบรู้ ความสามารถรอบด้าน และไม่เกรงกลัวสิ่งใด ดังนั้นจะเป็นใครอื่นไปได้ หากไม่ใช่พิรุณโลหิตหาบุปผา ชื่อที่แค่ได้ยินก็ทำให้ผู้คนหวาดกลัว ทำให้ซานหลางถึงกับขำ และถือว่าคำพูดของเซี่ยเหลียนเป็นคำชม ระหว่างนั้นไหที่ใส่น้องป้านเย่ไว้ก็สั่นดุกดิก และกลิ้งไปชนกับประตูอยู่หลายรอบ พอเห็นแบบนั้นเซี่ยเหลียนจึงช่วยเปิดประตูให้ไหน้องป้านเย่จึงกลิ้งออกมานอกศาล เซี่ยเหลียนเดินมานั่งลงข้างๆ และชวนให้นางออกมาดูดวงดาวด้วยกัน หลังจากที่ปรากฏตัวออกมาจากไห น้องป้านเย่ก็ถามถึงเซียวเผยด้วยความเป็นห่วง ซึ่งเซี่ยเหลียนก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่ยังไงเขาก็ต้องได้รับโทษ เพราะความผิดที่เขาทำน้องป้านเย่จึงพูดแก้ต่างแทนเซียวเผย ว่าเขาไม่ใช่คนชั่วร้าย เมื่อก่อนเขาเคยช่วยเหลือนางอยู่หลายครั้ง แม้ว่าน้องป้านเย่จะถูกเคอโมด่าว่าโง่งมงาย จนถูกเซียวเผยหลอกใช้ แต่นางก็ยังยืนยันว่านางเป็นคนเลือกเองที่จะเปิดประตูเมือง ซึ่งในระหว่างที่พูดน้องป้านเย่ก็มองมือทั้งสองข้างของตัวเอง และรู้สึกเสียใจที่ตนเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้คนต้องตาย เซี่ยเหลียนจึงเอื้อมมือไปลูบหัวของนาง พร้อมกับปลอบใจว่าเรื่องมันผ่านไปแล้ว น้องป้านเย่ขอโทษเซี่ยเหลียน ก่อนที่นางจะพูดขึ้นว่าข้าอยากช่วยเหลือประชาราษฎร์ทำให้เซี่ยเหลียนรู้สึกแปลกใจ นางเลยบอกว่าประโยคนี้เมื่อก่อนเซี่ยเหลียนเป็นคนบอกนางเอง เซี่ยเหลียนที่จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยพูดอะไรแบบนั้นก็ถึงกับเลิกลัก รีบปิดฝาไหให้น้องป้านเย่เข้าไปอยู่ข้างใน ก่อนจะหันไปมองซานหลางด้วยความอาย ทางด้านซานหลางก็แปลกใจเล็กน้อย ก่อนจะส่งยิ้มให้เซี่ยเหลียน เซี่ยเหลียนถามน้องป้านเย่ว่าตนเองเคยพูดไว้แบบนั้นจริงหรอ น้องป้านเย่ก็ส่งเสียงออกมาจากไหเพื่อยืนยัน และเล่าว่า ครั้งหนึ่งเซี่ยเหลียนเคยถามนางว่าหากเติบโตขึ้นนางอยากทำอะไรซึ่งตอนนั้นตัวนางเองก็ยังไม่รู้เซี่ยเหลียนเลยลูบหัวของนางก่อนจะพูดขึ้นว่าตอนข้ายังเด็กความฝันของข้าคือช่วยเหลือเหล่าประชาราษฎร์แม้ว่าเซี่ยเหลียนจะจำไม่ได้แต่น้องปานเย่ก็จดจำคำของเซี่ยเหลียนมาจนถึงทุกวันนี้และเซี่ยเหลียนยังเคยสอนนางไว้ว่าให้ทำในสิ่งที่เจ้าคิดว่าถูกต้องไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งเจ้าได้ทำให้เซี่ยเหลียนถึงกับต้องกุมขมับที่เมื่อก่อนตนเองพูดอะไรที่ฟังดูเพ้อเจ้อแบบนั้นระหว่างนั้นน้องป้านเย่ก็ออกมาจากไหและบอกว่าข้าเคยคิดว่าข้าได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วแต่ในตอนนี้ข้าเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งใดถูกต้องกันแน่ข้าเปิดประตูเมืองให้ศัตรูบุกเข้ามาส่งผลให้ชาวเมืองถูกสังหารจนหมดและอาณาจักรก็ล่มสลายแต่หากข้าไม่ทำเช่นนั้นชาวป้านเย่ก็จะบุกไปที่แผ่นดินใหญ่เพื่อลากชาวยงอันให้ตายไปพร้อมกันน้องป้านเย่บอกว่าทั้งเซี่ยเหลียนที่เป็นนายกองของยงอันและเคอโมที่เป็นแม่ทัพของป้านเย่ต่างก็ดูแลนางเป็นอย่างดีเหล่าพี่น้องทหารป้านเย่ก็คอยติดตามและเชื่อฟังคำสั่งของนางแต่นางไม่เพียงแค่เป็นต้นเหตุให้พวกเขาต้องตายแต่ยังไม่สามารถทำให้พวกเขาหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานหลังความตายได้อีกด้วยนางบอกกับเซี่ยเหลียนว่าแม่ทัพฮวาตลอด200 ปีมานี้ข้าไม่รู้เลยว่าตนเองกำลังทำอะไรกันแน่พอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็พูดขึ้นว่าเช่นนั้นสิ่งที่ข้าทำมาตลอด800 ปีก็คงมีแต่เรื่องเปล่าประโยชน์น้องป้านเย่ขอให้เซี่ยเหลียนช่วยบอกว่าจริงๆแล้วนางควรทำอย่างไรกันแน่เซี่ยเหลียนจึงขอโทษน้องป้านเย่เพราะตัวเซี่ยเหลียนเองก็ยังไม่รู้คำตอบ จากนั้นเซี่ยเหลียนก็เข้ามาในศาลให้น้องปานเย่ได้ใช้เวลาอยู่คนเดียวเซี่ยเหลียนบอกซานหลางว่าที่นางติดอยู่ในด่านปานเย่ไม่ใช่เพราะนางกลายเป็นผีระดับ3แต่นางอยู่ที่นั่นด้วยความตั้งใจของตัวเองซึ่งเซี่ยเหลียนก็ยังสงสัยว่าทำไมเซียวเผยไม่ใช้ร่างจำแลงลงมาปัดเป่าเหล่าดวงวิญญาณแต่กลับใช้วิธีนำมนุษย์มาสังเวยให้ดวงวิญญาณแทนซานหลางเลยอธิบายว่าร่างจำแลงมีพลังเวทที่อ่อนแอกว่าไม่สามารถที่จะปัดเป่าดวงวิญญาณจำนวนมากขนาดนั้นได้กลับกันการใช้คนเป็นมาสังเวยจะช่วยลดความอาฆาตของเหล่าดวงวิญญาณได้อย่างรวดเร็วยังไงซะในสายตาของเทพสวรรค์ชีวิตมนุษย์ก็ไม่ได้สำคัญไปกว่ามดแมลงอยู่แล้วพอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็แปลกใจทั้งที่ร่างจำแลงมีพลังเวทที่อ่อนแอแต่เหตุใดร่างของซานหลางถึงได้เก่งกาจถึงเพียงนี้ซานหลางก็ยิ้มอย่างภูมิใจและโม้ว่าร่างนี้เป็นร่างจริงแท้แน่นอนทันใดนั้นอยู่ๆเซี่ยเหลียนก็เอื้อมมือทั้งสองข้างมาจับใบหน้าของซานหลางและดึงเข้ามาจ้องมองใกล้ๆด้วยความสงสัยทำให้ซานหลางที่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ถึงกับอึ้งจนตาค้างส่วนเซี่ยเหลียนที่เพิ่งจะรู้ตัวก็ทำสายตาลอกแลกและหลุดพูดชมซานหลางว่าดูดีนี่ซานหลางเลยถามย้ำเพื่อความมั่นใจว่าท่านคิดว่าร่างนี้ของข้าดูดีงั้นหรอซึ่งเซี่ยเหลียนก็ยอมรับว่าใช่ก่อนจะขอให้ซานหลางเผยรูปลักษณ์เดิมให้ดูแต่พอเห็นว่าซานหลางยืนนิ่งเซี่ยเหลียนจึงไม่เซาซีชวนให้ซานหลางไปกินข้าวกันดีกว่า แต่ทว่ากับข้าวที่เซี่ยเหลียนทำกลับมีสภาพที่ดูเหมือนถ้าได้กินเข้าไปแล้ว วิญญาณคงแตกสลายแน่ เซี่ยเหลียนจึงไม่ฝืนนำมันมากิน และบอกซานหลางว่าจะลองทำใหม่อีกรอบ แต่ซานหลางก็บอกว่าตนเองไม่หิว ชวนให้เซี่ยเหลียนพักผ่อนกันดีกว่า ส่วนเรื่องรูปลักษณ์เดิม ซานหลางก็บอกว่าไว้จะเผยให้เซี่ยเหลียนดูในโอกาสหน้า ระหว่างที่ทั้งสองนอนพักผ่อนอยู่ข้างๆกัน เซี่ยเหลียนก็สงสัยว่าที่ซานหลางออกมาเตะๆนอกแดนปีศาจนานแบบนี้ ไม่ต้องกลับไปแดนปีศาจเพื่อรายงานบ้างหรอ ซานหลางเลยบอกว่าจะให้ไปรายงานใคร ในแดนปีศาจแต่ละตนต่างแยกกันอยู่ ทุกๆตนก็สนแต่เรื่องของตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นข้านี่แหละเป็นขาใหญ่ ใครจะกล้ามายุ่งกับข้า จากนั้นเซี่ยเหลียนก็ลุกขึ้นมาถามด้วยความอยากรู้ว่าซานหลางเคยพบราชาปีศาจตนอื่นบ้างไหม พอซานหลางบอกว่าเคย เซี่ยเหลียนเลยถามถึงชิงกุยชีหลง หรือโคมเขียวท่องราตรีที่ชอบนำศพมาแขวนบนต้นไม้นะครับ ซึ่งซานหลางก็เล่าว่าเคยเข้าไปในถิ่นของเขาครั้งหนึ่ง แต่เขาก็หนีไป พอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็ถึงกับเงิบ และคิดว่าซานหลางคงไม่ได้แวะไปเพื่อกล่าวทักทายธรรมดาแน่ๆ ซานหลางเลยบอกว่าข้าก็แค่กล่าวทักทายปกตินั่นแหละ ก็เลยได้รับฉายาพิรุณโลหิตหาบุปผามา เพื่อคนดูสับสนนะครับ สรุปก็คือซานหลางบุกไปถล่มรังของชิงกุยชีหลง จนได้รับฉายามานะครับ และผมจะขอเรียกชิงกุยชีหลงสั้นๆ ว่าชีหลงนะครับ ซึ่งซานหลางก็ให้เหตุผลที่ทำแบบนั้นว่า เห็นชีหลงแล้วรู้สึกขัดหูขัดตา และบอกว่าพลายดำล่มเรือก็ไม่ชอบชีหลงเช่นกัน หลังจากที่ทั้งสองคุยกันต่อก็ได้รู้ว่าซานหลางไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับผีพลายดำมากนัก และมีผีไม่กี่ตนที่ซานหลางรู้จัก เพราะหากไม่ได้อยู่ในระดับ 4 มหันตภัย ผีพวกนั้นก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะได้คุยกับซานหลาง แตกต่างกับเซี่ยเหลียนที่บนสวรรค์มีเทพอยู่เยอะแยะไปหมดจนจำไม่ไหว ซึ่งเซี่ยเหลียนก็บอกว่าหากจำไม่ได้ เขาก็จะถือว่าเป็นการล่วงเกินทำให้ซานหลางถึงกับขำกับธรรมเนียมจุกจิกของเทพสวรรค์ จากนั้นทั้งสองก็คุยกันเรื่องน้องปานเย่เซี่ยเหลียนรู้สึกเป็นห่วงนาง เพราะนางยังไม่เข้ามาสักที ซานหลางเลยบอกว่านางคงมีเรื่องในใจอยู่เยอะ ปล่อยให้นางได้อยู่คนเดียวสักพักเถอะ ซึ่งเซี่ยเหลียนก็เห็นด้วย จากนั้นซานหลางก็ชื่นชมเซี่ยเหลียนที่เคยพูดว่าอยากช่วยเหลือเหล่าประชาราษฎร์ซึ่งเซี่ยเหลียนก็ทนฟังไม่ไหว เพราะรู้สึกว่ามันเพ้อเจ้อซานหลางจึงบอกว่าในประวัติศาสตร์มีไม่กี่คนที่กล้าพูดเรื่องประชาราษฎร์และยิ่งน้อยลงไปอีกที่พูดว่าจะช่วยเหลือเหล่าประชาราษฎร์ข้านับถือบุคคลเหล่านั้น แต่เซี่ยเหลียนก็บอกว่าพูดมันง่ายกว่าทำซานหลางเลยบอกว่า ทั้งๆที่รู้ว่ายาก แต่ท่านก็ยังจะทำต่อ ไม่น่ายกย่องยิ่งกว่าเดิมหรอกหรอ เซี่ยเหลียนจึงรู้สึกเบาใจขึ้น และสารภาพว่าตอนยังเด็กเซี่ยเหลียนเคยพูดอะไรที่ฟังดูเพ้อเจ้อกว่านี้อีก ซานหลางจึงอยากรู้ว่าเซี่ยเหลียนพูดอะไร เซี่ยเหลียนเล่าว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน เคยมีคนบอกกับข้าว่าเขาไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้แล้ว เขาถามข้าว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่อสิ่งใด การมีชีวิตมันมีความหมายอะไร ระหว่างที่ซานหลางกำลังอึ้งเซี่ยเหลียนก็ขยับเข้ามาใกล้และพยายามแสดงท่าทางให้เหมือนกับตอนที่บอกกับคนคนนั้นว่าหากเจ้าไม่รู้ว่าจะมีชีวิตต่อไปเพื่ออะไรเช่นนั้นเจ้าก็มีชีวิตอยู่เพื่อข้าเถอะหากเจ้าไม่รู้ความหมายของการมีชีวิตเช่นนั้นให้ข้าได้เป็นความหมายของชีวิตเจ้าเถอะ แม้ว่าจะผ่านมาหลายร้อยปีแต่เซี่ยเหลียนก็ยังจดจำบทสนทนานี้ได้อย่างแม่นยำจนซานหลางถึงกับอึ้งเซี่ยเหลียนไม่รู้ว่าตอนนั้นตนเองคิดอะไรอยู่หากจะให้พูดแบบนั้นกับใครสักคนอีกตอนนี้คงพูดไม่ได้แล้วการเป็นความหมายของชีวิตของใครสักคนก็เป็นเรื่องยากมากแล้วนับประสาอะไรกับการช่วยเหลือเหล่าประชาราษฎร์ล่ะซึ่งเซี่ยเหลียนที่ยังไม่ลืมคนคนนั้นก็ไม่รู้ว่าป่านนี้เขาจะเป็นเช่นไรบ้างทางด้านซานหลางก็อึ้งไปสักพักก่อนจะพูดขึ้นว่าท่านอายุน้อยแต่พูดว่าจะช่วยเหลือเหล่าประชาราษฎร์แม้จะโง่เขลาแต่ก็กล้าหาญมาก จากนั้นซานหลางก็ถามเซี่ยเหลียนว่าท่านไม่อยากรู้หรอว่าข้าเข้าหาท่านเพื่อจุดประสงค์ใดเซี่ยเหลียนบอกว่าข้าปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาหากเจ้าไม่อยากพูดก็ไม่มีใครสามารถทำให้เจ้าพูดได้และถึงข้าจะไล่เจ้าไปผู้มากความสามารถอย่างเจ้าก็คงจะกลับมาโดยใช้ร่างอื่นอีกแล้วซานหลางก็ถามด้วยความหวั่นใจว่าหากตนเองมีรูปโฉมเดิมที่น่าเกลียดราวกับปีศาจเซี่ยเหลียนยังอยากจะเห็นมันอยู่ไหมเซี่ยเหลียนจึงตอบว่าข้าอยากเห็นเพราะตอนนี้พวกเราเป็นสหายกันแล้วและสหายก็ควรจริงใจต่อกันก่อนที่เซี่ยเหลียนจะจินตนาการถึงความน่ากลัวของร่างเดิมของซานหลางจนเผลอทำสายตาลอกแลกแต่ก็ยังทำใจแข็งและพูดว่าวางใจเถอะไม่ว่าร่างจริงของเจ้าจะเป็นอย่างไรข้าก็จะซึ่งเซี่ยเหลียนก็ยังพูดไม่ทันจบซานหลางที่เห็นท่าทีของเซี่ยเหลียนก็ถึงกับกลั้นหัวเราะไว้ไม่อยู่ทำให้เซี่ยเหลียนงอนตุ๊ป่องนอนหันหลังไปอีกทางแล้วซานหลางก็บอกว่าไว้คราวหน้าหากท่านไม่รังเกียจข้าจะมาพบท่านด้วยร่างจริงของข้าแต่เซี่ยเหลียนที่ยังงอนไม่หายก็บอกว่าจะนอนอยู่ท่าเดียว ซานหลางจึงนอนมองเซี่ยเหลียนจากข้างหลังพร้อมกับคิดในใจว่าข้าขอสาบานไม่ว่าจะแดนสวรรค์หรือปีศาจไม่มีใครที่จริงใจต่อท่านได้มากกว่าข้าอีกแล้ว ฉากตัดมาในเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ตื่นขึ้นมาเซี่ยเหลียนก็พบกับไหหนองปานเย่กลับมาอยู่ข้างๆแต่ไม่พบซานหลางเซี่ยเหลียนจึงเดินออกมาดูข้างนอกศาลซึ่งก็ไร้วี่แววของซานหลางแต่แล้วเซี่ยเหลียนก็ต้องแปลกใจเมื่อได้พบว่าที่คอของตนมีสร้อยคอที่ห้อยแหวนสีเงินที่มีความงดงามเป็นอย่างมากสวมเอาไว้อยู่ แล้วอนิเมะเรื่องสวรรค์ประทานพรก็จบแต่เพียงเท่านี้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผู้ชมดูแล้วมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเห็นข่าวบอกว่าจะมีภาค 2 แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมาเมื่อไหร่หากชอบการสปอยแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในเรื่องถัดไปขอบคุณครับ